เบื่อไหมกับปัญหาค่าใช้จ่ายพุ่งแต่ผลผลิตต่ำ วันนี้เรามีทางออกให้คุณแล้ว ผงดำโนอา นวัตกรรมใหม่ที่จะเปลี่ยนทุ่งนาที่ดูธรรมดาให้กลายเป็นทุ่งนาทองคำในช่วงข้าวเหลืองใกล้จะเก็บเกี่ยวคิดแล้วมันมีความสุขซะเหลือเกิน วิธีการใช้งานก็สุดแสนจะง่ายมาก แค่เปิดซองผสมน้ำฉีดพ่นเห็นผลใน 3-7 วัน ไม่ต้องเสียเวลากับวิธีที่ยุ่งยากเช่นการทำปุ๋ยหมักใช้เองใช้เวลานานแถมก็ยังไม่แน่ใจผลลัพธ์ ด้วยสูตรจุลินทรีย์เข้มข้นพิเศษ ช่วยฟื้นฟูดินและเร่งการเติบโตของพืชแบบที่คุณยังต้องร้องว้าวในผลผลิตของคุณ ราคาเริ่มต้นเพียงซองละ 15 บาท หรือถ้าซื้อ 10 ซองขึ้นไปเหลือแค่ซองละ 12 บาท สำหรับท่านที่ดูคลิปนี้เท่านั้น ลงทุนน้อยแต่ได้พืชที่เขียวงามและผลผลิตที่เพิ่มขึ้น ปลอดภัย 100%ไร้สารเคมีอันตราย มีเกษตรกรหลายคนการันตีผลงาน สั่งด่วนเลยวันนี้ รับประกันคืนเงิน 100%ภายใน 30 วันถ้าไม่พอใจ อย่าปล่อยให้นาของคุณเหี่ยวเฉาไม่มีชีวิตชีวาที่เห็นแล้วไม่ชื่นใจอีกต่อไปเลย อย่ารอช้าเปลี่ยนให้พืชของท่านเขียวชอุ่มเห็นแล้วชื่นใจจนไม่อยากจากไร่จากนาไปไหน
10ไร่นะคะ ข้าวของพ่อน้อยเด็ดดีนะทุกคนดู
โทร 061-268-6365 หรือ inbox เข้ามาได้เลยหรือจะคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างว่าสนใจได้เลยค่ะ
ระแงถี่ขอนู่นนะพ่อเนาะ ระแงถี่เนาะ
ข้าวแดงเนี่ย มันจะ ขายได้เลยนะเนี่ย
ก็คือใครที่เอาของป้าแก่นไปหว่านนี่ไปเพาะไปทำการนี่ก็คือได้ของดีอย่างแน่นอนใช่ไหมพ่อ
เขาจะไปถึงเนี่ยเขา ไป